คุณแม่เป็นชาวจีนโดยกำเนิด อพยพมาเมืองไทยโดยทางเรือ เมื่อแผ่นดินจีนเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง เป็นลูกสาวคนโตของครอบครัว ต้องรับทำงานบ้านแทนอาม่า และช่วยอากงค้าขายทุกอย่างตามแต่อากง จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อาม่าเป็นคนมีมือเท้าเล็ก ทำงานไม่สะดวก เพราะตามธรรมเนียมจีนต้องรัดมือเท้าลูกสาวให้เล็กจะได้ดูเป็นคนมีฐานะดี
อ๋อ
เมื่อถึงเวลาที่จะต้องมีครอบครัว ก็ถูกคุณพ่อคุณแม่คลุมถุงชน จัดแจงให้เรียบร้อย ก่อนที่จะเห็นหน้ากัน คุณแม่จะฝันเห็นคุณพ่อ ในฝันรู้สึกไม่ชอบผู้ชายคนนี้เลย เมื่อเจอตัวจริงก็ไม่กล้าพูดอะไร ให้แต่งก็แต่ง
ครับ
แต่งงานแล้วชีวิตครอบครัวก็ไม่มีความสุข เพราะคุณพ่อชอบเที่ยวกลางคืนกินเหล้า มีปากเสียงกันบ่อยๆกับคุณพ่อคุณแม่ ให้กับคุณแม่ คุณพ่อชอบดุด่าดูถูกคุณแม่ แต่ก็แปลกมีลูกด้วยกันหกคน ทั้งๆที่ทะเลาะกันอยู่ <laughs> อ่านตามที่เขา เออครูไม่อยากเกิดอารมณ์ดีขึ้นมา <laughs> เอ๊ะแปลกดี โลกมนุษย์นี่มันแปลกจริง โอ้ ทะเลาะกันยังไงเนี่ย มีลูกหกคน ทะเลาะกันขนาดขึ้นโรงขึ้นศาลนั่นนะ
โอ้
จนคุณพ่อต้องมาขอขมาคุณแม่เพราะคุณพ่อเป็นคนผิดดู
อ๋อ
ทะเลาะยังไงก็ไม่รู้ มีลูกด้วยกันตามทะเบียนบ้านหกคน
ครับ
ลูกจริงห้าคน ลูกคนแรกเป็นลูกที่ขอมาเลี้ยงเพราะคุณแม่คลอดลูกแล้วตาย
ครับ
เลยขอลูกของคนที่นอนเตียงไกลๆกันมาเป็นลูก เออ มันทำไมเป็นอย่างนี้นั้นโลกมนุษย์ อ่านตามที่เขาเขียนมานะจ๊ะ อ่านตามที่เขาว่ามา โดยจ่ายเงินให้เขาไปด้วย ลูกคนนี้แปลกเป็นลูกที่คุณแม่รักมาก
ครับ
แต่ก็สร้างปัญหาเรื่องหนักอกหนักใจคุณแม่นับครั้งไม่ถ้วน ต่อมาทราบภายหลังว่าคุณพ่อเป็นโรคผิวหนังร้ายแรง ก่อนแต่งงานกับคุณแม่ คุณแม่จึงพาลูกทุกคนไปหาหมอ เพื่อ ดูดพิษออกทางหัวตามความเชื่อของตน ขณะนั้นเลี้ยงชีพโดยการขายสายไฟขายบุหรี่ เก็บค่าตง ให้สถานที่บ้านเป็นที่เล่นการพนันบริการน้ำชาเก็บขยะอื่นๆเมื่อคุณพ่อเสียชีวิตด้วยโรคผิวหนังร้ายแรง เป็นแผลมีน้ำเหลืองไหลออกตามตัวน่ารังเกียจ แต่คุณแม่ก็ยังคงปรนนิบัติคุณพ่ออย่างใกล้ชิด จนถึงวาระสุดท้าย ภาระหนี้สินก็กิจการทุกอย่างตกอยู่กับคุณแม่ โชคดีที่ได้น้าชายมาช่วยเหลือทำให้ธุรกิจทรงตัวอยู่ได้ กระทั่งใช้หนี้จนหมด
ครับ
จากนั้นลูกๆก็ขอลาออกจากโรงเรียนเพื่อมาช่วยงานที่ร้าน และเมื่อลูกคือวงเล็บผู้เขียน เรียนจบก็มาช่วยงานที่ร้านด้วย กิจการก็ขยาย เจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆจากหนึ่งสาขาไปเป็นขยายไปถึงสามสาขา เมื่อผู้เขียนได้มาเข้าวัดพระธรรมกายก็ชักชวนคุณแม่และคนในบ้านมาวัดทำบุญด้วย
ครับ
โดยเฉพาะคุณแม่ชวนทำบุญครั้งแรกก็รับเป็นประธานกองเลย บอกบุญอะไรคุณแม่ก็ทำทุกบุญ ทำบุญแบบสาธารณกุศลก็ทำ จนได้รับสายสะพาย คุณแม่สร้างบุญกับทางวัดพระธรรมกาย หล่อรูปเหมือนหลวง ปู่พระมงคลเทพมุนี ด้วยทองคำหนึ่งกิโลกรัม
สาธุ
บุญทอดกฐินทอดผ้าป่ากฐินคุณยายหนึ่งเอ็มร่วมกับลูกสาว
สาธุ
บุญอาหารปัจจัยสี่ทุกเดือน
สา
สร้างพระธรรมกายประจำตัวหนึ่งเอ็ม
ธุ สาธุ
คุณแม่จาก ไปด้วยโรคมะเร็งในปอด ลูกๆสร้างบุญอุทิศส่วนกุศลให้คุณพ่อคุณแม่มาตลอดตั้งแต่บุญ สร้างพระธรรมกายภายนอก
สา
สร้างพระธรรมกายประจำตัว
สา
สร้างพระแกนกลางเขาบอกว่าอย่าบอก ยอดจำนวนองค์เอาไม่บอกก็แล้วกัน
ครับ
สร้างพระธรรมกายและแผ่นลานธรรมถวายพระสังฆาธิการ
สาธุ
ประธานกฐินสร้างมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี
สาธุ
ประธานกองกฐินพระราช
สา
ประธานสร้างมหาวิหารคุณยาย
ธุ สาธุ
บุญอาหารปัจจัยสี่ทุกเดือน
สาธุ
คำถามมีทั้งหมดสิบข้อ
โอ้
โอ้เยอะแยะ ทำไมคุณแม่ถึงลำบากยากจนในวัยเด็กและเริ่มสบายในภายหลัง บุญเนี่ยมันหลายบุญกรรมที่ทำหลายหลายชาติสลับกันให้ผล และแต่จังหวะและโอกาสในการชิงช่วงและช่วงชิงนะจ๊ะ
ครับ
บางชาติประมาทก็ตระหนี่ ทำให้เกิดมา จนลำบาก
ครับ
แต่ผลบุญบางชาติที่ทำไว้ส่งผลให้ ประสบความสำเร็จ ในภายหลังเนี่ยบุญ บาปมันสลับกันให้ผล บุพกรรมที่แต่งงานกับคุณพ่อแบบคลุมถุงชน อันนี้แปลก ฟังให้ดีนะลุงนะที่ฟังอยู่ที่บ้าน
ครับ
บุพกรรมที่แต่งงานกับคุณพ่อแบบคลุมถุงชน ในอดีต เคย รักกันมาก่อน ตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวน่ะ รักกันใหม่ๆต่างก็ หวานแหววซึ่งกันและกัน เพราะแต่ละฝ่ายก็เอาแต่สิ่งที่ดีๆมาแสดง
ครับ
ทำให้ติดใจอ่ะ
ครับ
เอาสิ่งดีๆออกมาโอ้ยหวานแหวว รักกันดูดดื่ม ชวนกันไปไหว้พระตอนจีจ๋า
ครับ
และก็อธิษฐานกันนะ เราจะต้อง รักกันไปทุกชาติ
อ๋อ
เจอกันทุกชาติทุกชาติ อธิษฐานอย่างนี้
ครับ
ตอนรักกันใหม่ๆก็จะอย่างนี้นะ
ครับ
แต่พอแต่งงานไปแล้วเนี่ยตอนหลังมักจะทุกข์ใจ เพราะฝ่ายชายประพฤติตัว ไปคนละเรื่องกับไอ้ตอนเป็นแฟน
อ๋อ
ตอนเป็นแฟนอย่างนั้นแต่งอย่าง
ครับ
ไหนๆใครอธิษฐานว่าเราจะเจอกันไปทุกชาติ
<laughs>
ตอนหวานแหววจีจ๋า ก็เลยทำให้ มาเจอกันแล้วก็ต้องแต่งงานกัน
อ๋อ
แรงอธิษฐาน
ครับ
ในชาตินี้พอมาเจอกันแล้วเนี่ยก็อธิษฐานใหม่
อ๋อ
ทุกครั้งที่ทำบุญว่า ไม่ขอเจอ โอ้ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาเขียนมาถามอย่างนั้นนะนะอ่าน
ครับ
นี่มนุษย์นี่มันแปลกจริงเลย
ครับ
ทะเลาะแต่ลูกดก อธิษฐานจะเจอกันพอเจอกันแล้วก็มาอธิษฐานใหม่ <laughs> ไม่อยากเจอ
ครับ
จะเป็นจริงหรือไม่ เป็นไปได้เพราะบุญถึงแล้วก็เกิดความเบื่อหน่ายฝ่ายชาย
ครับ
ดังนั้นชาติต่อไปก็คงไม่ได้ไปเป็นแฟนกันอีกแล้วแหละโอ้
ครับ
ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจเลย คุณพ่อ ตายแล้วไปไหน โอ้ ตอนท่านละโลกต้องเล่าลัดๆแล้วล่ะตอนท่านละโลก ใจท่านหมอง เพราะมองเห็นสิ่งที่กระทำมาเนี่ย ผิดศีลทุกข้อเลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไปเลย ทันทีเลยไม่ต้องแวะ ที่ยมโลก
อ๋อ
ไปมหานรก ขุมเจ็ด
อ๋อ
ไปมีรูปร่างตัวดำทะมึนใหญ่ รูปร่างใหญ่ เปลือยกายแต่ผอม ผอมแห้งทีเดียว กำลังโดนหลายๆอย่างทีเดียวโอ้ นายนิรยาบาล กรอกน้ำทองแดง
อ๋อ
พอตายพอฟื้นมาก็ ไปเอาไอ้แท่งบุหรี่ แท่งเหล็กร้อนๆคล้ายๆบุหรี่เนี่ย
ครับ
ใส่ปาก ดิ้นทุรนทุรายอัตตายอีก
อ๋อ
พอฟื้นขึ้นมาก็ ลากเอาตัวไปหน้าแผ่นเหล็กร้อนๆพลิกไปมาเหมือนไพ่
ครับ อ๋อ
แผ่นเหล็กคล้ายๆไพ่แต่มันเหล็กร้อน
ครับ
พอตายแล้วเอาเกิดขึ้นมาใหม่ ถูกเฉือนอวัยวะเพศ พอตายแล้วฟื้นขึ้นมาอาจเจอ โดนฝนลูกเต๋าเหล็ก โอ้ยอีกเยอะแยะเลยเอาเอาแค่นี้ก่อน
ครับ
ก็ ทำไงได้นะ ก็บุญที่ส่งไปนะคุณพ่อได้รับไหม ด้วย การคุมบุญ ตอนบ่ายวันอาทิตย์ โดยวิธีพิเศษ
ครับ
ที่มหาปูชนียาจารย์ ก็ทำให้ บาปกรรม ในตัวเนี่ย ก็จางลงไปเรื่อยๆแหละ
ครับ
แต่ถ้าไม่ใช้วิธีพิเศษนี่ นานทีเดียวอีกนาน
ครับ
ตอนนี้ก็ยัง ยังอยู่ในขุมเจ็ดแต่ว่า ก็ลดหย่อนผ่อนโทษกันไปเรื่อยๆก็ต้องทำบุญไปเรื่อยๆนะลูกนะ
ครับ ครับ
<coughs> ทำบุญไป
ครับ
แล้วก็ วันอาทิตย์ ตอนบ่ายก็มาคุมบุญพิเศษ
ครับ
แล้วก็ ตอนไม่ได้มาก็อุทิศส่วนกุศลไปให้เรื่อยๆโดยเฉพาะในช่วงนี้นะ
ครับ
ให้มันถูกหลักวิชา ก็จะลดหย่อนผ่อนโทษกันไปเรื่อยๆ เป็น โรคผิวหนังร้ายแรงก็เพราะ เคยเกิดเป็นนายพราน แล้วก็ไปดักนก ไอ้ดักสัตว์
ครับ
ด้วยกรงเนี่ย จับสัตว์สารพัด กระต่ายมั่งกวางมั่งเก้งมั่งนกมั่งอะไรสารพัด
ครับ
เอามาไว้ในกรงเนี่ย มันก็ทุกข์ทรมานอยู่แล้วเพื่อเอาไปขาย
ครับ
พอตัดมาก็ยังไม่ฆ่าให้ตายแล้วไป ตัดไอ้เส้นเอ็นที่แขนขาของสัตว์
อ๋อ
คือมันไม่ตายแต่มันทรมาน
ครับ
แล้วก็ทยอยขายไป
อ๋อ
ทยอยขายไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยอย่างนั้น ทำให้สัตว์นั้นเป็นแผลเนี่ย เน่าอักเสบแล้วก็ตาย
ครับ
เป็นอย่างนี้ไอ้กรรมเนี่ยมันทำให้เป็นโรคผิวหนังร้ายแรง
ครับ
ส่วนคุณแม่นั่นน่ะสบาย ท่าน ตายด้วยมะเร็งปอดเพราะกรรมขายบุหรี่ในปัจจุบันนี่แหละ
อ๋อ
แต่ว่า บุญในปัจจุบันเนี่ย ทำให้ท่านไปอยู่ดาวดึงส์ เฟสสอง มีวิมานทองเป็นเทพธิดาอยู่ที่ดาวดึงส์
สาธุ
รับบุญได้ทุกๆบุญ ลูกชายที่ขอมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมเนี่ย มีบุตรประกรรมอะไรกับคุณแม่จึงทำให้ท่านทุกข์ใจ เคยเป็นอดีตสามีเก่าในชาติในอดีต
ครับ
อธิษฐานอีกเหมือนกันรู้สึกคุณแม่จะชอบอธิษฐาน
อ๋อ
ให้เจอกันทุกชาติ
อ๋อ
ชาตินี้ก็มาเจอแต่ก็ไม่ได้มาเป็นสามีเนี่ยมาเจอก็รักเลย
ครับ
เอามาเป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยดูเห็นไหม
อ๋อ
ขอลูกจากเตียงข้างๆอ่ะ
ครับ
นึกภาพออกไหมจ๊ะ
นึกออกครับ
เห็นไหมมันต้องมีเหตุ
อ๋อ
จึงมีผลอย่างนี้
ครับ
แต่ว่ากฎแห่งกรรมเขาพยายามไม่ให้รู้เรื่องเหตุ
ครับ
ให้รู้แค่ผลหรือ รู้เหตุแต่ไม่รู้ผล
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ เจอกันก็เลยรัก แล้วก็รักมากด้วย รักมากก็ตามใจมาก
ครับ
พอตามใจเข้าก็เกเรเลย
ครับ
ลูกบุญธรรมนี่เกเร แม่ก็ทุกข์ใจแต่ถึงทุกข์ใจก็ยังรัก
ครับ
เป็นอย่างนั้น คุณแม่ทำแท้งไปครั้งจะได้รับผลกรรมอะไร แต่เกิดมาเป็นมนุษย์ใหม่ถ้าการถ้ากรรมตามทันนะจ๊ะเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ถ้ากรรมชนิดนี้ตามทัน ก็จะตายถูกทำแท้งตายตั้งแต่อยู่ในท้อง
โอ้
หรือเกิดมาก็ตายตอนเด็ก
ครับ
อายุจะสั้น
ครับ
แต่ก็ยังไม่ไปอบายเพราะบุญเก่ายังอุ้มอยู่
ครับ
แต่ถ้าบุญเก่า หมดไปไม่ทำบุญใหม่ก็มีสิทธิ์ ไปอบายได้
ครับ
แต่ตอนช่วงนี้บุญเก่า กับบุญในปัจจุบันเนี่ยบุญเก่าหมายความภพหน้านะ
ครับ
ถ้าบุญเก่ายังหล่อเลี้ยงอยู่ก็ยังไม่ไปอบาย
ครับ
แต่ถ้าบุญเก่าหมดมีสิทธิ์แต่ถ้าภพหน้าไปทำบุญใหม่ไปอีกบุญนั้นก็ยังอุ้มอยู่
ครับ
แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ไอ้กรรมนี้มันได้ช่องมันตามมาทัน มีสิทธิ์อายุสั้นเห็นไหมจ๊ะมันในเรื่องของชีวิตมันซับซ้อน
ครับ
เราจะไประบุว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรทีเดียวนี่ยาก เดี๋ยวนั้นจริงช่วงเดี๋ยวนั้นช่วงจริงตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
สร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมนะคุณแม่ได้บุญตลอด ได้บุญตลอดเลยที่สร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมถวายบุญท่าน
ครับ
และโดยใช้ชื่อท่านด้วย อาม่ามือเท้าเล็ก ปัจจุบันเราก็ว่าเป็นแฟชั่นในยุคนั้น
ครับ
แต่จริงๆแล้วมีกรรมในอดีต เอาสัตว์มาเลี้ยงมาขังไว้ เช่นขังนกเอาไว้ดูเล่นฟังเสียงเพราะๆดูมันเล่น
ครับ
ๆมันก็ไม่ได้เอ็กซ์ไซส์อยู่ในกรงขนาดนั้น
ครับ
มีสิทธิ์ อย่างขังนกเขาเนี่ย
อ่า
ที่ฟังเสียงเพราะเนี่ยจุกรูจุกรู จริงๆมันกำลังร้องบอกปล่อยกู ปล่อยกู แต่ฟังเป็นจุกรูจุกรู มันกำลังบอกปล่อยกูปล่อยกู อันไหนใครใครขังไว้มั่ง อ่ะขังก็ปล่อยซะนะลูกนะ อ่ะข้อสุดท้ายละ พี่ชายคนที่สามเนี่ยมีอาการเหม่อลอยเนี่ย แล้วก็มีอาการวิตกกังวลว่าตนเองถูกใส่คุณไสย เครียดแค้นกับคนที่ตนสงสัยกำลังทำร้ายตน โดยเข้าใจว่าเขาใช้มีดหมอ มีดหมอไสยศาสตร์นะ มา
ครับ
กรีดภาพคู่กรณี เป็นเพราะบุพกรรมอะไรและจะแก้ไขอย่างไรอาการจึงจะหายไป
ครับ
พี่ชายคนที่สามมีกรรมสุราในปัจจุบันและอดีต
อ๋อ
อดีตก็นักดื่ม ขึ้นมาแล้วก็ลืม แล้วก็มาทำใหม่อีกในปัจจุบันแต่เพิ่งเลิก
ครับ
เมื่อฟังธรรมจากหลวงพ่อทัตตะเนี่ยเลิก
ครับ
แต่กรรมนั้นก็ยังส่งผลอยู่ กรรมสุราเนี่ยก็ทำให้เบลอเม่อลอย แล้วก็กรรมมักโกรธ ผูกอาฆาตพยาบาท เป็นคนเครียดแค้น
ครับ
กับคู่กรณีในหลายๆเรื่อง จึงทำให้มีอาการเบลออย่างนี้แหละ
ครับ
แก้ไขก็ไม่ยาก ให้อภัยเขาซะ
ครับ
ให้อภัยทานไม่ผูกโกรธกับใครทุกๆคน ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา ทำใจให้ใสอยู่ในบุญเท่านั้นแหละ
ครับ
เดี๋ยวก็หายจากอาการนี้หรือหนักก็เป็นเบาเบาก็จะหาย
ครับ
ไปให้อภัยกันนะจ๊ะ